สวัสดีครับสวัสดีผู้ติดตามหกล้อเปื้อนฝุ่นครับผม สวัสดีไปยังทีมงานต้นกล้าฟาร์มด้วยนะครับ วันนี้ อ่าผมพาไปดูรถอู่ช่างบิ๊ก อีก หนึ่งคันนะครับอีกหนึ่งผลงาน ที่มาอยู่ที่อรัญญประเทศนะ นอกจากทีมงานของ นัดนิวโคราชนะครับ ก็มี ทีมงานต้นกล้าฟาร์มด้วยนะ นี่ครับ เป็น เจ้าเดก้าครับผม ยางเก้า สีขาวนะครับสไตล์อู่ช่างบิ๊กครับ เครื่องอะไรนะ
สองร้อย
เครื่องสองร้อยครับ
เครื่องเก้า
ฮะ
เครื่องเก้า
เก้า
เก้าเก้า
เก้าสามเก้าเครื่องท้ายเก้าสามเก้าอ่ะ ไป บ่อชันนะครับ อ่า เจ้าหลงเจ้าหลงแต่ช็อตนู้นครับดูคันนู้นก่อนงานเที่ยวครับ ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เครื่องสองร้อยไปแล้วไฟท้ายสี่ดวงครับ ทีมงานต้นกล้าฟาร์ม ไปแล้วครับ ขึ้นบ่อไปแล้ว อู่ช่างบิ๊กนะครับหรือว่าอู่เจ๊แหล่ ห้าจี นะ ก็ ราคาก็ เก้าสิบ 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 หน่อยๆนี่แหละ อ่ะประเด็นวันนี้เราจะพามาดู ที ซี สองร้อยครับรุ่นแปดโฮมัสุ อ่า มาสดสดร้อนๆครับ แต่ว่า ไม่ใช่ป้ายแดงนะก็ ล้านเก้าครับ ราคาล้านเก้านะ เอ่อหกพันชั่วโมงครับ ราคาล้านเก้านี่ อ้าวดูจะหลงขึ้นบอ ไปแล้วครับเจ้าหลง อยู่ทางนี้คือฝุ่นนะปะ กินฝุ่นไว้อยู่ทางนี้ ไปแล้วครับ ขึ้นบ่อเรียบร้อยไปแล้ว ก็อีกหนึ่งคันครับ เป็นรถของเสี่ยโจนะ ทีมงานต้นกล้าฟาร์ม อ่ามุมนี้ก็จะได้เห็นแมคโครด้วยหน่อย หกพันชั่วโมงล้านเก้านี่ก็ ถือว่า โอเคอยู่นะผมว่านะ ดี ซี สองร้อย เก็บสีเก็บรายละเอียดให้ก็ แจ่มเลยนะอันนี้ โคมัสุโคมัสุ ก็ ยังนิ่มๆครับ เสียงเครื่องควันก็ไม่ดำไม่โหลดเท่าไหร่นะ เอ้ยเต็มอุ้มเต็มอุ้มนี่ห้าตักนี่ก็ จะเต็มแล้วนะ โอ้ไปไหนเนี่ยเอาไปไหนเนี่ย เอาไปไหนเนี่ยเที่ยวเนี่ย ทำไมมันเยอะ ผิดปกติเที่ยวนี้เอาไปไหนเนี่ย ไอ้นี่ไปแอบกินหมูแล้วเนี่ย เจ้านิก ไปแล้วครับขึ้นบอไปแล้ว คันนี้เวลาดำนี่บางคนไม่ได้ขึ้นด้วยนะครับ บางคนไม่ได้ขึ้นไปกับกระบะนะ บางคนก็จะอยู่กับที่ครับ อยู่กับแคสซีเลย เกียร์ แซด เอ็ม นะครับคันนี้ อ่า ไปละ เฮ้ยมันไปไหนเที่ยวนี้ทำไมมันเยอะจัง เจ้านี้ โอ้ยปวดเยี่ยว อ่ะ เจ้ามอสหรือเสียมอสครับ โชคสราวุธ อย่างเก้าร้อยเก้าสิบห้า เอช โอ เจ็ด ดี ครับคันนี้จากอู่ช่างหนุ่มช่างหนุ่ย พระรามสอง ราคาเบ็ดเสร็จเจ็ดสิบสามครับคันนี้ รวมแต่ง อู่นี้ก็ทำรถสวยนะครับราคาก็ไม่แรงครับ ไปละ เจ้ามอสขึ้นบ่อไปแล้วครับนะ เอ็น พี อาร์ ครับ เอ้ย เอฟ อาร์ รถห้างครับคันต่อไป ก็ ไม่ค่อยเหยียบไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะเจ้ามอส ขึ้นบ่อก็ยังถือว่าโอเคครับงานเที่ยว ชันอยู่นะ ไปแล้วครับ มาดูสองร้อยสิบครับ เอฟ อาร์ รถห้างเลยนะคันนี้นะ ราคาเก้าแสนครับ ยางแปดสองห้าขอบสิบหก หน้างานก็ยังเป็นหลุมระเบิดเหมือนเดิมครับหลุมกับดัก วิ่งลายไม่ดีก็จมครับ วันนี้แม่ฟ้าก็จมมาแล้วครับคันนี้แหละครับช่วยไว้แต่ว่า เสียอย่างเดียวครับสเตย์ดึงสั้นเกินไปมันก็เลย มัด อันนี้ไม่ได้ครับมันมัดตรงกันชนกันชนฉีกเลยครับ ไป โอ้ ก็เหยียบสูงหน่อยครับเพราะว่าหน้ายางหรือว่ายางมันเล็กมันก็ รอบมันก็จะเหยียบแรงกว่ากว่าเขาหน่อย ไปแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้ครับ มาชม ทีมงานต้นกล้าฟาร์มนะครับ ตักดิน ยินดีด้วยครับ กับเสียโจนะได้ แมคโครมายืนบ่อเป็นของตัวเองเป็นฝั่งเป็นฝาครับ เดี๋ยวคลิปนี้ ฝากแชร์ด้วยนะครับฝากติดตามใน YouTube หกล้อเปื้อนฝุ่นด้วยครับ สวัสดีครับ